โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้ทงหลายใน,าน,าน,าานาพากันนมัสการพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปเคยรวบรวมกำลังใจให้อยู่ในสื่อของกุศลเพื่อนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดรู้เรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคําอย่างนี้ที่ว่วจิตเป็นสมาธิเพราคำว่าสมาธิแต่วะตั้งใจไว้เฉพาะเหตุใจหนึง่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อเส้นทางสายเข้าสู่พริตภพพา์ ปมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตามพระพุทธพจน์ที่องสมเด็จตระสมาสัม,มพิทเจ้าว่าทิศสินสิขาเป็นกำลังของพระโสดาับพระสิกขาคาอาทีิตติสิขาเป็นกำลังของพระอนาคามีทิปัญญาสิขาเป็นกำลังของพระอรหัตกุ นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโและติไรชานคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบวยความรัก ประกอบไปวยความโลภประกออไปวยความโกรธประกออไปวยความโหรอันนั้นพระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าเป็นอารมณ์ขอ้อดีิฉานคำว่าติดิฉานก็หมายความว่าไปขวางนิฉานนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางก็มันขวางจากทางดีมันไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นจะกาการค้อรีดิฉาน ใจคิดเป็นใจคนดีดิฉานวาจาก่าวเป็นจิตฉานในคาถาเป็นวาจาของดิฉานการทำแปลการคนดีอันดิฉานใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการคนดิฉานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการกิดทางกิตคนดีทั้งวาจาจก็ดีทางใจก็ดีจงอย่ามีในสมนักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดรัจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอืน่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอืน่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอืน่นพยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงสมบริหารสีมีอธิบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็งกนำไปปฏิบัตบิจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเร็วเกินไปคนเร็วก็ไม่เร็วกว่าคนเรียกว่าสัตนาวายผูม ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับบุคคลอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสําคัญอย่าทำจิตเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นี่ก็อ,อะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติกันเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอธิศินนสิขามีศีลเป็นปกติคนที่เขามีศสินีเขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอืน่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสำคัญ ถ้าจ no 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 ิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลวให้ทุกคนจงสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบทีไงแล้วเราควบคุมสินสิ่งทีเรามีเท่าไหร่ ทำแหว่ไมครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสสมาสัมพุตธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิบปฏิบัติให้เปนครบอารมณ์มีปัสสนาญาณมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเส็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นอันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บ <c oughs> ุคคลอื่นก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นข้ามีอารมณ์เร้าร้อนเราก็จะรับอารมณ์ร้านราน้อนเช่นเดียวกัน เพ่อพระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าภูชาลปติภูชังวัน,นโกปฏิวันธนังผู้บูชาย,ยัมได้การบูชาตอบผู้ไหวย,ยัมได้ยะวยไหวตอบถ้าเรามีโทม,มีหานสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความร้าร้อนมันก็ไม่เกิยขึ้นมีขอทุกท่านจง,ยงพยายามควบคุมกำลังใจเพื่อฏิบัติให้ถูกแบบ พระสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของพระพุทธเจ้าพร <c oughs> ะพุทธเจ้าย่อมมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีนิใครหักปากใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าหนุนผ อย่าความดีเข้ามาบวกถึือว่าทําความดีถ้าทําความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้ไม่คนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของเราเข้าถึงพระโสดาปัติผลอารมณ์แห่งพระโสดาปัติผลในความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดกง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชกันเข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้มีโพูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่าอารมณ์ชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยากเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว้ นี no ่เราจะฝากความทุคของเราอะไรก็ทรงพรมีหารสีไว้เป็นสาคัญถ้ามีพรมีหารสีแล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่ก็โสดาบันเานบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆห้ือการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสิลให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมนโนสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นใจยาของครว,วัดหรือของพระสำหรับพระเนยมีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเตียบเทียบกับสติฐานสูส้สติฐานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้วันนี้เมื่อคืนอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสดาบันก็มีกายทรุกในพระพุทธธรรมละสงณ์แลามีสินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอาทิศีลสินอาทิขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสดาเกศิภาคาเมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปลารถเปบอกว่าราการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริตมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในว่าธรรมประสงค์มีเสียงบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณานุสติกรรมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายด้วยบุปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี้ถ้าเราจะตายให้มันดีถ้าเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีแต่เราว่าเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พระโสดาบันคงกำลังใจให้ทรงอยูมม่ในความดีทั้งนั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทั้งสิระก,การนี้ยับยั้งอยู่ในขอบเขตของสิงมีวงแคบเข้ามาตอนนี้เมื่อคืนเราพูดกันถึงอาการที่จะทรงประสูน์ดาบันตอนนี้ถ้าใครจยาามถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าพระสูดาบันเนี่ยไมไ่ต้องตรงสมาธิหรือ,อยังไงท,ทําไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นนั้นว่าพระสูดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเอาไว้ ก็จงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจา้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดในาอารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรมรมฐานกราบคุณความดีพระมาทำปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรม,มานุสติกรรมฐานเราลึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าทรงสาอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็สแสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านลึกถึงท่านเขาไว้อย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระิิามานทรงมอบให้และนำสั่งสอนเราเรามัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบถ้นดีดีอย่างนี้เป็นศีลหลานุสติธรรมาฐานเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสม,ม,า,สมานลคตสกกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสม,มอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายชาวตายสายตายบ่ายต,าย,ต,า,ยา,ยตายเทียรตายด้วยาการปกติจะตายด้วยอุติเหตุก็ตามก็ที่ว,ทว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโพยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ อพระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบ so ัต so, ิให้จบให้ครบทุกประการให้บริบูรณ์ทั้งหมดเพราะในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาได้ของสมาธิจิตของระโสดาบันนับไปให้ดีว่ามีอะไรบ้าง่็หนึ่งพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขารนุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณานุสตินี่การเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การที่ยะเป็นประสูนาบันนีกฎบังคับว่าถ้ารมจิตต่ำกว่าปฐมฌานัยจะเป็นประสูาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเลวที่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติในฌานที่สี่นี้ปกติไม่ได้ปกติจ็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้แยายามปกติธรรมดาถ้าพูดเราพูดเราทำงานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ เนือารมณ์ปฐมภิชานเป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมาชานก็คือว่าเมื่อจิตการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุสติตั้งหกทุกตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระภิพานเราจะไม่ลืมนิกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดืดอดร้อนให้เกิดกับบุคคลอืน่นจะไปยุ่งเรื่องจริยาของบุคคลอืน่นจะไปยุ่งด่ายกายของบุคคลอืน่นจะไปติดน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการทนงตนลวมันจะนมีไหมไม่มีสําหรับคนดีประเภทนี้ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชั้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตน้นเป็นพระเด็ก ถ้าเป็นพระเรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชัน้นดีแต่ถ้าอารมณ์ก็เราซามลไปราเกว่าวระโสดาบันละถ้าเป็นพระก็เลยเป็นพระดิเรฐานปัตติถ้าฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน,น่นไปไดยกิเลสเป็นพาลาชนคนโง่ โง่ก็อะไรโง่ก็ไม่คุมความดีไม่สร้างไม่หาความสุขให้เสรยตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงพระโสดาบันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมองคลตื่นข่าวคําว่าไม่ถือมองคลติ่นข่าวก็หมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาเลือที่นอนดีไปที่น่นที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดท้าดดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก มีอารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่โกรธอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริมรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองค์ไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงตร่อคาสั่งสอนสอนงค์สมเด็จพระบรมสุตพระโสดาบันยอมรับยอมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญเือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่ได้ใชไปนั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระองค์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไม่ถือตัวอาจารย์เป็นสำคัญเพราะท่านถือว่าเป็นศาสะยบุตรพุทธคินรถฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจิงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพนางสามาวดี พระเจ้าเทนบรมกษัตริ์เริ่มบาดเท้าเธอจะสงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนางสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกสอนไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทนก้มลงจะกรา,า,าบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ตอ้องไปขอเข้ามาที่ตบิจายกมงฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอขมาตรงพระพุทธเจ้านี้ก็เรียกว่าขอพระขมาสวีดายก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อจะนั้นขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติกรรมฐานยงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพริสุทธิ์ทราบ ว่าสนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจะบคุลบุ้ใดทำความดีเพียงใดน,นั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความชั่วต้องเป็นเรื่องของความชั่ว ยาความชั่วเขามากู้ความดีเข้ามากู้ความชั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ได้แล้วก็จะแจ้าก็ปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านหนไล่ถ้าปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันนี้ใครปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันนี้รู้สึกว่าจะเร็วเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก จะเร็วเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น,น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดาแลยการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว ึกถึงพนิพพานเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการตักกีเิยก,ก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยใยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครทํามาให้จริงตามปกติโกรธแต่เราไม่ระหัตประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของงอา่ายๆยาปากพอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านงหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่ครองผ้าขาวสาวัดถ์สำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่าก็ข,าขอยกย่องว่าจะทรงความนี้ได้จักก็เป็นความดีต่อจากนี้ไปขอทำอย่างายโปรดตั้งใจท,ทรงดลโงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาสายจึงกว่าจะได้ยนิยนส้นญาณบอกหมดเวลา